คุณแม่เลี้ยงทารกแบบไหนให้ได้ทั้ง IQ และ EQ ดีวันเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงวิธีการเลี้ยงลูกของเรานะคะ ให้ได้ทั้ง IQ แล้วก็ EQ ที่ดี เราจะต้องเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลอย่างไรบ้าง ลักษณะของการเลี้ยงดูนะคะ ของแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกัน ให้เราเลี้ยงดูให้ดีที่สุด ส่งเสริมพัฒนาการลูกนะคะ ทางด้านร่างกายและก็จิตใจและก็อารมณ์นั่นเองค่ะ คราวนี้วิธีที่เราจะช่วยนะคะในการกระตุ้นหรือว่าเลี้ยงดูลูกเนี่ยให้ได้ทั้ง IQ และ EQ มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ คุณแม่ควรที่จะอ่านหนังสือหรือว่าอ่านนิทานให้ลูกฟัง ยิ่งอ่านตั้งแต่ในท้องตั้งแต่แรกเกิดนะอาจจะช่วงก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนก็ได้นะคะ ทุกๆวันเนี่ยจะช่วยกระตุ้นนะคะทางด้าน IQ แล้วก็ EQ ของลูกดีๆมากทำให้ลูกได้สมาธินะคะ เด็กเป็นเด็กอารมณ์ดีมีสมาธินั่นเองค่ะ อันที่2นะคะคือจะต้องให้ลูกดื่มนมให้อิ่มนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 6 เดือนแรกเกิด จะต้องให้ลูกเพียงนมดื่มนมอย่างเดียวเท่านั้น นมแม่ดีที่สุดนะคะ ไม่แนะนำให้ป้อนอาหารเสริมเร็วกว่านี้ หรือหากจำเป็นต้องป้อนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกุมารแพทย์ อย่าให้ลูกโมโหหิวนะคะ ให้ลูกกินให้อิ่มนอนให้หลับนั่นเองค่ะ อันที่3นะคะก็คือเปิดเพลงให้ลูกฟังเบาๆนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกับการอ่านหนังสือตั้งแต่เริ่มอยู่ในท้องนะเมื่อแรกคลอดก็เปิดเพลงเบาๆนะคะ เพลงผ่อนคลายสบายๆ จะทำให้ลูกมีสมาธิในการฟังนะคะทำให้ลูกมีเข้าใจนะคะ รู้เรื่องภาษาได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นควรที่จะมีการเปิดเพลง แต่ว่าเพลงที่เปิดก็ควรเป็นเพลงเบาๆสบายๆนะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงคลอดจนถึงเด็กโตเนี่ยก็จะช่วยในด้านพัฒนาการด้านภาษาเด็กอารมณ์ดีนั่นเองค่ะ อันที่4นะคะก็คือต้องเล่นนะคะเสริมพัฒนาการให้ลูกตามวัยไม่ว่าจะเป็นพวกของเล่นหรือตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะสำคัญมากๆ เล่นกระตุ้นพัฒนาการลูกนะคะตามวัยนะไม่ว่าจะเป็นเมื่อโตหน่อยอาจจะพาลูกเล่นดนตรีนะคะนั่งสมาธินะทำให้ลูกผ่อนคลาย สิ่งนี้ก็จะได้ทั้ง IQ แล้วก็ได้ทั้ง EQ เพราะฉะนั้นควรที่จะมีการเล่นตามพัฒนาการของลูกพ่อแม่นะคะสำคัญที่สุดเป็นของเล่นที่ดีที่สุดที่ควรจะมีให้ลูกนะคะ อันที่5ก็คือส่งเสริมให้กำลังใจกับลูกทุกครั้งที่ลูกทำได้หรือว่าทำดี ปรบมือชื่นชมนะดีใจสุดๆเมื่อลูกทำได้ทำดีนะแต่เมื่อไหร่ที่ลูกทำไม่ได้ ลูกเกิดการท้อคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องอยู่ให้กำลังใจกับลูกเสมอ ไม่ควรที่จะทอดทิ้งนะคะ แล้วก็อันที่6ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนเลี้ยงดูคนในบ้านนี่แหละค่ะ จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก เพราะเด็กบางครั้งเราไม่ต้องบอกต้องสอน เขาก็จะซึมซับนะคะสิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เราเป็นนะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีพูดดีแล้วก็การกระทำที่ดีๆให้ลูกของเราเห็นนั่นเองค่ะนะแล้วก็ที่7นะคะคือส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายด้วยการออกกำลังกายการเล่นนอกบ้านซุกซนตามวัยนะแต่เราต้องเฝ้าดูเฝ้าระวังเรื่องของอุบัติเหตุอย่าห้ามบ่อยจนเกินไปอย่าใช้พูดคำว่าอย่าบ่อยจนเกินไปนะคะทำอะไรอธิบายเหตุผลให้เขาฟังนะอย่าห้ามอย่าบล็อกความคิดของลูกไม่งั้นลูกจะเกิดความไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในตนเองนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น7วิธีนี้นะคะสิ่งที่จะช่วยให้ลูกของเรามี IQ ดีมี EQ ดีเราต้องเริ่มนะคะตั้งแต่อยู่ในครรภ์ได้ก็ดีหรือตั้งแต่แรกเกิดนะคะเริ่มไปนะคะ3ขวบแล้วเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการกระตุ้นพัฒนาการเด็กในด้านต่างๆนั่นเองค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และก็สำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกใหม่ๆนะคะยังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์และการในการเลี้ยงดูลูกโค้ชเปิดคอร์สออนไลน์สอนคุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์สอนคุณแม่ดูแลลูกเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกอยากมีคนให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะตลอดการตั้งครรภ์และก็การเลี้ยงลูกคุณแม่ก็สามารถสอบถามรายละเอียด inbox นะคะเข้ามาที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กได้เลยค่ะ สำหรับความรู้ดีๆฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ